นี่เป็นรีโวตัวเตี้ย เครื่อง 2.8 5 เกียร์นะคะ เปิดประตูเลยค่ะคุณลูกค้า ตอนแรกมามีอาการยังไงบ้างคะ
คลัตช์แข็งคลัตช์หมด
กระพือระหว่างขับใช่ไหมคะ แข็งเลย ตอนนี้นิ่มไหมคะพี่
นิ่มมากเลยครับ
ลองเหยียบดูหน่อย
นิ่มมากเลยครับ
ต่างจากเดิมเยอะเลยใช่ไหมคะ
เยอะเลยครับ
ไหนลองเหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าดูทุกเกียร์นะคะพี่ ว่าเข้าเกียร์ง่ายไหม
กดเข้าง่ายเลย
มีเสียงดังไหมคะพี่
เข้าง่าย ไม่มีเลยครับ
เหยียบเลย เหยียบค้างไว้เลย
ครับ
แล้วก็ปล่อยครับ เหยียบค่ะพี่
ไม่มีเลยครับ
ปล่อยค่ะ ไม่มีนะโอเคปิดประตูเลย
ครับ
เดินหน้าถอยหลัง ถอยหลังมาค่ะพี่ เป็นไงบ้างคะ สั่นไหม ไม่สั่นนะ นี่มันถูกใจเลยใช่ไหม ต่างจากของเดิมเยอะไหมคะตอนแรก
ชอบมากเลย เยอะมาก
มีอะไรอยากแนะนำบอกต่อไหม
ถ้าใครอยากทำร้านนี้ก็แนะนำมาลองดูครับ
อยากให้มาลองใช่ไหมคะ เพราะว่ามันนิ่มใช่ไหม
ครับ